ระกำลำบากมากสิบ่มีคนดูแลคุณลือไกลลายทอง อันอันอันโทรหามันโทรว่าจังไหน ฮัลโหลอันยายเราสิเว้านำแหมอืม เออเออเออเอาจะข้ามนึงก็ได้อะ อันเมื่อใดสิมาหาบกะ โอ้ยบ่มีเวลาว่างได้ยายยายบ่มีเวลาว่างได้ตอนนี้น่ะ อันอันผู้ละเอออัน วันอันอันมือมือมือตัดทรงตัดสินบุละเดี๋ยวสิไปฮับดอก คือโดนแท้บ่โดนดอกจะเป็นหยังเจ้าสิเป็นหยังอยู่หันมันเป็นหยัง กัดคือว่าสิเลี้ยงตลอดชีวิต ถ้ายายมาซอยน่ะ โอ้ย ในกะตอนนั้นกับตอนนี้ก็เลี้ยงอยู่หันลาแต่ว่าตอนนี้มันติดงานหลายเออ มันติดงานงานหลายหลายกูคือบ่เห็นมึงมีงานเดือนนึงมึงมีอยู่สามสี่งานหนึ่งเอ้าก็มีอยู่หันลาเดี๋ยวก็ไปไอ้โยนเปตองเดี๋ยวก็ไปตีวอลเล่เดี๋ยวก็ไปไอ้อันนั้นอันนี้โอ้ยยากยากยากมีหยังอีกบ่ยาย อันโอ้ก็บ่มีล่ะก็อยากเว้านำซื่อๆ <laughs> สำนีแล้วยายได้แล้วตุ๊ดตุ๊ดเฮ้ยจะโทษมันหยังบ่นี่เออ พอแล้วอืม